ยั้งไป อันนี้ก็ รับทราบแล้วโยม และร่วมบุญกันสำเร็จทุกกองบุญนะ มองดูเวลาเวลาใกล้จะหมดหมดเวลาท่านทั้งหลายอาตมาภาพปรารภกับท่าน วันนี้เป็นเช้าสุดท้องน้องสุดท้ายของสัปดาห์ในรอบสัปดาห์ที่อาตมาภาพ ตั้งสมัญญา สมณสัญญาไว้ว่าทุกสุข จะรวบรวมทุกกองบุญทุกสุขจะรวบรวมทุกกองทุน มากน้อยตามแต่อุปจริตนิสัยศรัทธาที่มีไป ในรอบอาทิตย์โยม ฉะนั้นในเช้านี้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญเมื่อวานคุณแม่สวัยขำปานร่วมทุนบุญกฐิน ปัญจวัคคีย์กฐินนี่นะ ให้ได้เต็มๆให้ได้ทันที เพื่อที่จะให้เราได้ร่วมอนุโมทนากันมา ถวายมาวัดละหนึ่งร้อยบาทแท้จริงอาตมาภาพอยากจะเรียนเชิญแล้วก็อธิษฐานไว้ให้มีเจ้าภาพประธาน ร่วมกองทุนบุญกฐินไว้รายละ หนึ่งหมื่น บาทห้าวัดนะ รายละ หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้ยังไม่มีโยม ยังรออยู่นะหรือจะร่วมสมทบตามกำลังทุนล่ะ สองก็คือในเรื่องของถนนท่านทั้งหลายว่าในเรื่องของปูนก่อนเนาะลูกละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท พร้อมค่าขนส่งสามร้อยลูกหนึ่งเที่ยว รถสิบล้อ ก็รอศรัทธายังไม่ลงคงปิดยังไม่ได้โยม จะบุญกองไหนก็ตามทีเช้านี้ให้เป็นแรกเริ่มประเดิมศรัทธาก่อนเนาะ ขออนุญาตเปิดโทรศัพท์เบอร์นี้ออนไลน์สายตรงหรือ ผู้ที่ติดตามรับชมผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ท่านหลวงพี่วัดดอนมะนาว นิสิต ร่วมสำนัก พระใหญ่สวยงามทีเดียวละวัดดอนมะนาว สองพี่น้อง ถวายความเคารพนะครับ โยมโทรศัพท์ตอนนี้เปิดอยู่เนาะศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด โทรศัพท์บ้างอยู่โยม เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาจารึกบันทึกทุนบุญไว้ด้วยกันในรอบอาทิตย์นะ ผู้ใดใคร ที่สามารถ โทรแจ้งเรื่อง สองสามกองบุญตรงนี้แหละท่านทั้งหลาย สามกองบุญก็คือเรื่องบุญ กฐินที่ครูบาอาจารย์ท่านมาประรภถ้าหากว่าท่านไม่ไว้วางใจหรือหากว่าท่านไม่เชื่อที่จะอนุเคราะห์เกื้อกูลต่อท่านได้ท่านควรไม่บอกกล่าวเนาะ ส่งเคราะห์ไปโยมอาตมาภาพเชื่อว่าในนามญาติธรรมรายการแสงทองส่องธรรมมีอยู่ทุกถิ่นที่ มีแต่คน ดีคนงามน้ำใจบุญคำจุนพระศาสนา อาตมาภาพนำพาธรรม ไปในถิ่นที่เราไม่รู้จักแต่อาตมาภาพเซอร์เวย์ไปแล้ว สำรวจตรวจตราดูใกล้ชิดสนิทแค่นี้นะ ท่านทั้งหลาย ที่จะร่วมด้วยช่วยอนุโมทนาบุญ เพื่อค้ำจุนแต่ละวัดวาอารามโดยไม่จำกัดไม่จำเพาะเจาะจงแต่ประสงค์ที่จะร่วมสร้างบารมีคุณงามความดีไปด้วยกัน เจ้าภาพกุฏิกรรมฐานหลังละ หนึ่งแสน บาทจำนวนสิบหลังเหลืออยู่สามหลัง คุณแม่พูนผลเกสรมาลาหนึ่งหลังสาธุบุญรองศาสตราจารย์กนิกาพงศ์เกษมหนึ่งหลัง ผู้ไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งหลังคุณแม่สุมารีอ้นรัตน์หนึ่งหลัง คุณแม่มาลัยเสือฟัก หนึ่งหลังคุณแม่ฉลองพงแพทย์หนึ่งหลังคุณและคุณแม่คุณศรีบุตรดาพร้อมลูกหลานหนึ่งหลังเหลือสามหลัง สามหลังสุดท้องสุดท้ายก็คือหลังละหนึ่งแสนบาท ผู้ใดจะเป็นต้นทุนนักบุญชั้นแนวหน้าเป็นนักศรัทธาชั้นเลิศ ที่เกิดจะสร้างวิมานเป็นๆให้เห็นทันตา อนุโมทนาเจ้าภาพ ถนนร่วมบุญกุศลกันไว้คุณโยมพี่เพ็ญศรีมีเดชสามทุนทุนละ สองพัน บาทคุณแม่พุนผลเกสรมาลาหนึ่งทุน โยมรัฐมนรุจิโมระหนึ่งทุนคุณแม่เพ็ญศรีอยู่สุข หนึ่งทุน คุณโยมนัท หงทองสองทุนคุณแม่มาลายเสือฟักสามทุนคุณแม่สุชินจิตใจฉ่ำสองทุน คุณแม่ลำเพยน้ำแก้วหนึ่งทุนคุณแม่บุญช่วยสุขอารมณ์พร้อมครอบครัวหนึ่งทุน คุณแม่บุญช่วยมาลายวันอีกหนึ่งทุนอุทิศให้โยมยานเดชสุภเดชจิตรา คุณโยมอนง ผู้ใจฉ่ำปทุมธานีหนึ่งทุนแล้วก็เจ้าภาพสมทบ อีกท่านละ หนึ่งพัน บาทห้าร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทบ้างมีโยมสมบัติทรัพย์จอมทอง นี่ก็แถวแถวสักกระโจมดอนเจดีย์เราเองนะ คุณแม่สาครคัชชาพงศ์ หนึ่งพัน บาทนะคุณแม่กัญญาวิสุทธารมคุณแม่สุนีแพรปราคุณแม่โปรยคำนวณศิลป์คุณแม่วิภาสวปราการ คุณโยมจุ๋ม เมืองทองนี่ห้าร้อยบาทนะรายชื่อรายละห้าร้อยบาท คุณแม่สวัยขำปานห้าร้อยบาทคุณโยมอายานีไม่ประสงค์ออกนามสมุทรปราการห้าร้อยคุณโยมวสิพล หนึ่งร้อยคุณแม่สุทธินีบุษพบุตรเนาะถนนหกร้อยบาทพร้อม ลูกด้วย คุณโยมนันทนาบุญนาม มีหนึ่งร้อยบาทคุณแม่ประภาสายสุดห้าร้อยคุณแม่อำไพเกตชัยโยห้าร้อยบาทคุณโยมวัฒนา งอประเสริฐ หนึ่งพัน บาทคุณโยมวราพรกุยสาครห้าร้อยบาทคุณโยมชัยโรจน์อาจอาบทอง หนึ่งพัน บาทคุณโยมไอสุริปัญญาคุป หนึ่งพัน บาท คุณโยม แม่บุญพบทิ้งไทยสงฆ์ และอีกหลายท่านด้วยกันเนาะ ท่านทั้งหลายโทรศัพท์อาตมาภาพว่างอยู่มีเวลานิดหน่อยที่จะปรารภสดตรงนี้เพื่อจะเป็นผู้นำทุนนำบุญจะได้เตรียมตัวกรวดน้ำแล้วก็คนตายก็ร่วมอุทิศคนที่มีชีวิตก็ร่วมแผ่บุญกันนะ คุณแม่บุญช่วยมาลัยวันจ้าเจริญพร
นะคะเพราะว่า มีมี ญาติเขาเคย
อ๋อ
รถ ข้างถนน เจ็ดร้อยโอนไปเมื่อวันเสาร์
โอนไปเมื่อวันพระแล้วนะเรียบร้อยเนาะเจ็ดร้อยบาทญาติธรรมทางวัดบางเตยร่วมกันมาเนาะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าบุญช่วยไม่ได้โทรมาเรียนให้ท่านทราบ
โอ้
โอนเลยแล้วก็
โอนเลยเนาะ
โทรมาบอก
ได้ได้รับทราบแล้วนะอนุโมทนา
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เจริญพรลาสาธุ เจริญพรคุณแม่บุญช่วยมาลัยวัน นำบุญบอกกล่าวไปบอกชาวบุญแถวบางเตยบุญบอกต่อนะก่อบุญเพิ่มต่อเติมศรัทธามีเจ็ดร้อยบาทโอนปัจจัยมาแล้ว ได้รับแล้วนะโยมนะ โอนปัจจัยมาได้หลายบัญชีโยมที่อาตมาภาพ อยากจะให้ท่านทราบไปด้วยกันผู้ที่เก่านั้นพอทราบได้แล้วล่ะแต่ผู้พี่มาใหม่ยังไม่ทราบยังจะขอเวลาถ้าหากว่า ร่วมบุญร่วมทุนกันเรียบร้อยแล้วโทรก็แจ้งสักนิดนึงเนาะ จะได้ตรวจตราดูเวลาดูปัจจัยเข้าบัญชีเพื่อจะนำให้ไป สร้างไปใช้ให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์จำนงหมายที่ท่านทั้งหลายได้ถวายไว้นะ บัญชีที่ท่านทั้งหลายบางคนสะดวกที่บัญชีธนาคารกรุงเทพจดไว้หน่อยก็ดีเนาะผู้มาใหม่นะผู้มาเก่าก็มีศรัทธาเมื่อไหร่เก็บหอมรอมริบครบ ก็ประสบก็แจ้งมาอยู่ บางคนก็ถวายมาอย่างเช่นล่าสุดนั้นคุณโยม ที่ถวายมา หนึ่งหมื่น บาทเลยเพื่อที่จะแบ่งสรรปันทุนแล้วแต่ท่านอาจารย์จะนำไปใช้ยังไงก็ได้เนี่ย อาตมาภาพรับทราบและโยมนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่านฝากไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วโยม นะคุณโยม ถ้าจำไม่ผิดโยมอาตมาภาพ อนุโมทนาบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โยมกมลาป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ถวายไว้ หนึ่งหมื่น บาทแบ่งสรรปันเป็นถนนหนึ่ง ห้าพัน บาทแล้วก็แบ่งเป็นบุญกาลทานคือบุญเฉพาะการคุณโยมกมลานาคสิริ ร่วมด้วยกฐินอีกห้าร้อยบาทห้าพันบาทอย่างนี้เป็นต้นโยมอาตมาภาพ อนุโมทนาก็โยมกมลานะเป็นต้นทุนต้นบุญให้โยม สาธุบุญนะ บัญชีธนาคารกรุงเทพสาขา มีนบุรีทั้งหมดนะ กรุงเทพก็คือศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ธนาคารกรุงเทพนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์โยม บางคนสะดวกธนาคารนี้อีกนิดนึงโยมเหลือเวลาอีกนิดหน่อยผู้ใดใครจะโทรก็ยังโทรได้อยู่สักหนึ่งสายต่อเติม เพิ่มเติมมาก็ได้สักหนึ่งคนเป็นบุญกุศลที่จะร่วมก่อนที่จะกรวดน้ำรับพรอธิษฐานจิตไปด้วยกัน เพื่อเป็นแนวทางการประพฤติและปฏิบัติ บางคนก็ฟังมานานก็เข้าใจธรรมเนียมแล้วล่ะ บางคนก็สะดวกหลัง ออกอากาศแล้วก็มีเนาะ ตามที่สะดวกศรัทธาของท่านนะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งบัญชีท่านทั้งหลาย บางคนก็สะดวกที่จะใช้บัญชีธนาคาร ไทยพาณิชย์ก็มีโยม อาตมาภาพก็ อยากจะให้ท่านทั้งหลายเจริญพรแจ้งมาก็แล้วกันอาตมาภาพเพื่อความสะดวกและก็ประหยัดเวลาหมดหมดเวลา ตั้งกรณจิตอธิษฐานไปด้วยกันนะ มองดูเวลาเวลาหมดหมดเวลารายการแสงทองส่องธรรมยามเช้า แล้วก็มีนัดหมายกันยามบ่ายที่พลมสองเก้าหกสาม รอเกียรติกายกรุงเทพอีกนะตอนบ่ายเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเราเจอกันอีกโยม ผู้ใดใครตั้งกรณจิตอธิษฐานแล้วก็เจอเจอกันนะเช้านี้มองดูเวลาเวลาหมดเวลา ท่านทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมแล้วก็ติดตามรับฟังขอท่านทั้งหลายตั้งกรณจิตคนตายให้ อุทิศคนที่มีชีวิตร่วมแผ่บุญต่อกัน เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรพร้อมกันนะ อิทังโน อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโสยะธา จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังอิทังโน ยาตินางโหตุ สุขิตาโหนตุยาตะโย เดชะบุญค่า ทานศีลภาวนาทั้งสามประการ ในรอบอาทิตย์ทุกอย่างทำมาฟ้าดินเป็นพยานอาตมาภาพญาติธรรมรายการแสงทองส่องธรรม ขออธิษฐานอุทิศแผ่ผลบิดรมารดา ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์บุพการีชน ญาติมิตรเพื่อนบ้านลูกหลานทุกคนจงได้รับผลกุศลทั่วหน้าเจ้ากรรมนายเวรก่อกรรมทำเค้นจ้องเวรกันมา โปรดจงรับรู้อนุโมทนาชาตินี้ชาติหน้าอย่าจองเวรกัน สัพเพสัตตาสัตว์โลกเกิดมาแตกต่างสายพันธุ์ รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันทั้งนั้นจงเห็นใจกันอกเข้าอกเราอินพรหมยมยักษ์เทพาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่ามาอนุโมทนาบุญเรา สุขสานน่านเนา จงทั่วกันเทินเจริญพร